สวัสดีครับวันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับจะเอา ตัวพยุงแดงมา test ให้ดูนะครับ test ระบบ อันนี้เพิ่งประกอบเสร็จ ยัง ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ถ้าประกอบเสร็จ test เสร็จสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ จะเก็บรายละเอียดแล้วก็เคลือบเงานะครับ ตัวนี้เป็นลำที่สองนะครับไปสระบุรีนะครับบ้านหมอสระบุรีนะครับของป๋านรงค์ตัวนี้ เป็นลำที่สองนะครับ ครอบไกครอบไกก็จะเปลี่ยนเป็นทรงรูปไข่นะครับเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องทองเหลืองใส่ลูกห้ามิล สี่มิล สี่จุดห้า ห้ามิลนะครับตัวนี้ ปีกห้าสิบ งานมือนะครับปีกข้างขาวปีกห้าสิบเอ้ยปีกห้าสิบห้าครับ ใส่ยางได้ห้าคู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ชักอยู่ที่แปดสิบห้า ความยาวรางตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบ สี่สิบกว่ากว่าสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดครับไม่เต็มร้อยห้าสิบ ลายค่อนข้างสวยครับ ตาเยอะเลยตัวนี้ แก่นล้วนๆนะครับ อันนี้เป็น กระพี้ไม้นะครับกระพี้ไม้ประดู่ลายเสือแล้วก็ต่อท้ายด้วย พยุงเหมือนกันครับอันนี้ก็จะมีตาด้วย ฝั่งนี้ก็มีตาเหมือนกันครับ ตาค่อนข้างเยอะครับปืนกระบอกนี้ ลำนี้เคลือบเงานะครับ ป๋าสั่งบอกเคลือบเงาลำนี้ เหลือด้านๆแล้ว เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับยิงยิงขวดน้ำ เทสระบบเดี๋ยวยิงขวดน้ำสักประมาณสิบเมตรนะครับยิงเทสให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ไก safe นกสแตนเลสเหมือนเดิมนะครับทุกตัวปืนผมมี safe ทุกตัว safe นกสแตนเลส อันนี้ใช้ลูกสี่มิลในการ test นะครับเนื่องจาก ยิงยางรถถ้าเป็นสองเงี่ยง มันถอดไม่ออกนะครับ ก็เลยใช้เงี่ยงเดียว เงี่ยงเดียวลูกสี่มิล test นะครับ ขึ้นเสร็จ safe นะครับ อันนี้ safe อยู่ กด safe ก็พร้อมยิงแล้วนะครับ เล็งไปที่ฉลากขวดนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดู ก็ใช้ได้ครับ เมื่อกี้ก็เล็งบริเวณกลมๆเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เท่ากับสองนิ้วมือเราเนี่ย ก็ถือว่าโอเค เทสให้ดูระบบ การ การยิงการปล่อยลูกของเขาเฉยๆนะครับ ไกค่อนข้าง ค่อนข้างนิ่มนะครับ ไกกล่องตัวนี้ ไกผมประกอบเองทุกตัว สั่ง สั่งซื้อ สั่งที่เขาตัดมานะครับ มาประกอบเอง ไกทุกตัวผ่านมือผมหมด ครับ เมื่อกี้ก็เทสให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว ก็ ระบบไกระบบอะไรก็โอเคหมดทุกอย่างนะครับ พวกปีกพวกอะไรเงี้ยมันก็ โอเค ก็เดี๋ยวเหลือ ถัดจากขั้นตอนนี้ไปก็ ก็จะเป็นการเก็บขัดเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็เคลือบสี พอเคลือบสีเสร็จเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เป็น ท้ายพยุง ราง เขาว่าชิงชันนะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นพยุงอะ ไม่รู้อะชิงชันพยุงก็ไม่รู้ครับ มัน เข้ากันได้ดีขนาดนี้ก็โอเคนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าชื่นชอบผลงาน หน้าไม้ยิงปลาก็ ฝากช่องช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาด้วยนะครับ อย่าลืมกด กระดิ่ง กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ วันนี้ มาอัปเดตผลงานให้ดูห่างหายไปนาน ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ